สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe เมื่อกี้เงียบไปนิดนึงเพราะว่ากำลังหาเกมอยู่หาไม่เจอนะ <laughs> ตอนนี้หาเจอแล้วก็อยู่กับ Roblox Series นะครับพื้นที่ตรงนี้จะมีแต่เกม Roblox ทั้งนั้นเลยเป็นการแนะนำเกมใน Roblox นะครับที่ตัวผมเองเนี่ยมองว่าน่าสนใจน่าสนุกนะฮะแล้วก็สามารถไปเล่นได้เล่นซ้ำได้มี เขาเรียกว่า มี ผมจำเป็นศัพท์เฉพาะไม่ได้นะก็คือมีความหมายที่เราเนี่ยจะกลับมาเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับมีคอนเทนต์มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นวนเวียนมาได้เรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับเกม UPD Poison Sushi Challenge นะครับเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยบีบวาซาบิใส่ซูชินะครับบนโต๊ะแล้วก็ผลัดกันกินกับฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะหาผู้ที่แพ้นะครับใครที่โดนวาซาบิเนี่ยก็แพ้ไปเป็นการเล่นเกมชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายมากในชีวิตจริงนะครับเพราะว่าอาการฮีนหรือว่าอาการกินวาซาบิไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลกนะครับใครที่เคยกินน่าจะรู้ดีเกมนี้มาจากทีมผู้พัฒนาก็คือ Courgette นะครับ Courgette Fan Club นั่นเองเป็นเกมที่ไม่ได้ใช้อายุเยอะแยะนะครับเพราะว่า ตัวเกมเนี่ยไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเลยนะครับอย่างมากก็คือโดนซูชิแล้วก็ตายตัวกระจุยเป็นบล็อกเท่านั้นเอง ส่วนที่ผมบอกว่าสามารถที่จะมีคอนเทนต์มาให้เล่นซ้ำได้เนี่ยให้เล่นซ้ำได้นะก็คือเราเนี่ยสามารถเก็บเงินนะครับเพื่อซื้อของหลายๆอย่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มหาตะเกียบ ที่จะเอามาใช้ในการหนีบกินนะครับการซื้อซูชิเพื่อทำให้เราได้กินซูชิที่เราอยากกินนะครับหรือแม้แต่ระบบของร้านค้าที่มีไอเทม limited เอาไว้ให้คุณเนี่ยจับจองได้นะครับจะได้ทั้ง ตัวตะเกียบนะครับที่เป็นตะเกียบพิเศษ limited พร้อมๆกับซูชิ limited เช่นกันนะครับที่ไม่สามารถหาได้ในช่วงเวลาปกติและไม่สามารถหาได้ในตู้กาชาด้วย ถือว่าถ้าคุณยอมจ่ายคุณก็จะได้ของ limited ที่ไม่สามารถหาได้นั่นเองมีแม้กระทั่งซูชิชานมไข่มุกนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆกับเกมนี้ Angel ซูชิซากุระซูชินะครับพร้อมตะเกียบมากมายก็สามารถจับจองซื้อขายกันได้ในร้านค้านะครับอุปกรณ์ limited พวกนี้เพียงแค่คุณจ่ายคุณก็จะได้มาทันทีและเอาไปสามารถ อวดเอาไปโชว์เหนือได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบของการจับนะครับการจับสุ่มนั่นเองเป็นกล่องสุ่มนะครับเพื่อที่จะหาตะเกียบแร่ที่หายากนะครับมาทำการ โชว์อวดจำอวดหน้าม่านอีกเช่นกัน ก็จะมีระบบส่วนมากก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบของการซื้อขายซูชินะครับ มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นทามาโกะนะครับ เป็นซูชิสาหร่ายที่ห่อไข่หวานไว้ข้างในแล้วก็จะมีพวกแตงกวา มีอะไรอย่างนี้นะ fried egg นะครับ สามารถเอาไข่ดาวมากินได้ raw fish นะครับ ปลาดิบคนญี่ปุ่นนี่กินกันนะครับ ปลาดิบ แล้วก็ rice bowl นะครับ ข้าวเป็นถ้วย sausage ก็คือไส้กรอกนั่นเองไส้กรอกย่างนะครับ มากิ อันนี้ก็เป็น ซูชิชนิดหนึ่งที่ใช้สาหร่ายพันเหมือนกันเขาจะเรียกว่ามากินะครับ ทูน่า อันนี้รู้อยู่แล้ว เนื้อทูน่านะครับ โปะลงบนข้าวญี่ปุ่น ร้อนๆ ก็จะกินแล้วมีความฟินอร่อยเหาะเลยนะครับ Curry and rice ก็คือข้าวแกงกะหรี่นั่นเอง น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นทงคัตสึด้วยนะครับ หมูชุบแป้งทอด คู่กับข้าวแกงกะหรี่กินอร่อยเหาะ shrimp ซูชินะครับก็ซูชิเนื้อกุ้งwater shrimp นะครับก็คือกุ้งเป็นกุ้งน้ำนั่นแหละเป็นกุ้งสดให้เราเนี่ยมากินเลยนะพวกนี้ราเมงนะครับกับ lobster อันนี้ก็ชัดเจนนะอาหารระดับภัตตาคารกันเลยทีเดียว แถมเรายังสามารถใช้เงินที่เก็บนะครับมาซื้อ พวก ตะเกียบของเราได้ในกรณีที่เราเนี่ยไม่อยากที่จะ ไปสุ่มให้เสียเวลานะครับ เราก็เก็บเงินมาเพื่อซื้อตะเกียบเลย แต่จะมีตะเกียบบางประเภทที่เราเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะครับ เป็นตะเกียบเฉพาะของการเปิดกาชา เพราะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเล่นซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งกาชาในตอนนี้เนี่ย ก็จะมีตะเกียบระดับสูงสุดนะครับ Secret เนี่ยอยู่ที่ ตัวสุดท้ายเลย ซึ่งถ้าเรามีคูณ luck boost อยู่เนี่ยก็จะมีโอกาส drop เพิ่มขึ้น และแน่นอนนะครับ เมื่อมันเป็นตะเกียบระดับ Secret แล้ว ความหายากในการ drop เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดา แต่ว่าเราก็จะมาขิงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมีแล้วนะก็คือ Axolot Chopstick นะครับ ตะเกียบระดับ Secret จะมาโชว์ทั้งทีเนี่ยจะมาโชว์แบบธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมเราต้องมาโชว์กับตะเกียบระดับ hyper นะครับ super rare เรียกว่าเป็น Secret ของกล่องเลยทีเดียว แต่ Secret เนี่ยไม่ได้ช่วยให้คุณชนะได้นะครับ ตะเกียบความสวยงามเนี่ยมันไม่ได้ทำให้คุณชนะการแข่งขันกินซูชิที่มีวาซาบิซ่อนอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ดวงและโชคลาภพร้อมกับการอ่านสถานการณ์นะครับ ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาน่าจะบีบซูชิไว้ที่ชิ้นไหนอย่างของผมเนี่ยก็จะชอบบีบไว้แบบว่า ไม่ปลายเนี่ยก็จะแบบข้างหน้าเขาไปเลยนะครับ คือแบบว่ากินปุ๊บแตกปั๊บอะไรเงี้ย ผมก็อาจจะกินปุ๊บแตกปั๊บก็ได้เหมือนกัน รอด <laughs> ถ้ารอดเราก็จะได้เงินนะครับ เก็บสะสมเงินไว้เพื่อใช้ในการเปิดกาชานั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราไม่รอดนะครับ ก็ต้องไปเริ่มรอบใหม่เราดูดีกว่า นี่ซูชิสีทองนะครับ จะได้เงินมากขึ้นได้เงินเยนสูงขึ้น ไอ้ยะเขาก็ไม่ยอมซะที่ไหนแล้วทางนั้นเราต้องกินซูชิกุ้งของเราเอง รอดชีวิตนะ เฮ้ยเขาต่อเนื่องเลยเนี่ยนะเป็นเกมง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับเรียกว่าเล่นกันแบบสบายๆผ่อนคลายกันได้เลยแพ้ชนะไม่มีผลอะไรมากมายนะครับยังไงเรากินซูชิไปเนี่ยเราก็ได้ตังค์อยู่แล้วจะแพ้จะชนะเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรเลยนอกจากการเก็บ stack ชัยชนะซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นอะไรในเกมนี้ด้วยนะครับ กินกันไปเลย safety ดูซิ จะ save กันไปกี่นานหุยเขาสู้มือ เฮ้ยเราก็สู้เหมือนกันในฐานะความมุ่งมั่นของตะเกียบ Secret โอ้โหเสี่ยงแล้วอ่ะอันนี้เสี่ยงแล้วตะเกียบ Secret เฮ้ยยังรอดอยู่ครับ เอาแล้วเขาจับ poison เราเรียบร้อยเสร็จโจรครับเราก็สามารถที่จะนั่งรอต่อไปได้นะครับในกรณีที่อยากให้คนเนี่ยมาแก้มือนะครับเราก็นั่งซ้อนอยู่ที่โต๊ะเดิมไปเลยหรือว่าจะออกไปทำนู่นทำนี่ก็ได้นะครับนี่มีผู้ท้าชิงคนใหม่เข้ามาท้าชิงกับผมแล้วเห็นตะเกียบ secret ผมแล้วไม่กลัวเลยงั้นเหรอ คุณจะใจกล้าเกินไปแล้วนะครับ เราบีบใส่ของตัวเองไว้นะครับ มันจะได้ไม่แบบว่าเอ้ยมีพิรุธอะไรเงี้ยไปยุ่งกับของคนอื่นเขาหรือเปล่า เราใส่ของตัวเองตั้งแต่แรกเนี่ยเขาจะได้ไม่ทันตั้งตัว เฮ้ยเขากินอย่างนั้นเราต้องกินตามแล้ว เอาเลยฮะจัดกันไปแบบตึงๆฝ่ายนู้นเขายังเป็นซูชิเวอร์ชั่นแรกเริ่มอยู่เลยนะเนี่ยเป็นซูชิแซลมอนทั่วๆไปนะครับ อ้าว <laughs> อันนั้นคือกินของตัวเองตายเหรอ โอเคครับเราชนะต่อเนื่อง2รอบแล้วนะครับ stack ของเราเนี่ยสูงขึ้นแล้ว ก็จะมีเรื่องของ การเก็บเกี่ยว เงินเยนนะครับโดยที่เราไม่ต้องแข่งก็คือใน map เนี่ยมันจะมีพื้นที่นะให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งไปเก็บได้เห็นไหมมันจะมีเงินเยนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็สามารถวิ่งเก็บได้นะครับวิ่งเก็บไปแล้วมันก็จะมีจุดที่ใช้ทักษะในการเก็บนิดนึงแต่ว่าจะได้เงินตอบแทนมาเนี่ยหลายตังค์อยู่นะครับอันที่เรืองแสงแบบนี้คือเราจะได้เยอะกว่าปกตินะ อย่างเก็บเรืองแสงตัวนี้เห็นไหมได้30เยนนะครับเก็บธรรมดาได้5เยนบ้าง10เยน15เยนบ้างนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นนิดนึงคล้ายๆ obby นะฮะก็คือเราจะต้องกระโดดไปตามซูชิที่ลอยอยู่บนฟ้านี้ถ้าตกลงไปเราก็ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ จะหนทางไม่ค่อยไกลมากแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่า เงินเยนมันเปล่งประกายอยู่หลายอันเนี่ยเราก็จะได้เยอะเลยแถมที่จุดหมายปลายทางตรงโน้นเห็นไหมฮะจุดหมายปลายทางเนี่ยจะมีเงินเยนจำนวนหนึ่งเลยที่รอเราอยู่นะครับก็ให้วิ่งเก็บไปให้ครบ เรียกว่า อิ่มหนำสำราญมาก เอาล่ะเราเก็บเงินเยนมาแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีสำหรับการหาเงินเพื่อไปซื้อหรือว่าไปเปิดกาชาเปิดสุ่มกล่องเปิดกล่องสุ่ม ที่เราเนี่ยจะเอามาหาพวกตะเกียบได้นะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดลับสำหรับเอาไว้เก็บเกี่ยว นิดหน่อยนะครับ เรียกว่าสำหรับเป็นรางวัลสำหรับคนที่ตามหาเป็นหินพิเศษนะครับ จุดแรกนะฮะก็จะอยู่ที่นี่เลยผมจะบอกไปทั่วๆกันเลยจะได้กันหมดทุกคนเนาะจุดแรกเนี่ยคือนี่เลยนะครับ อยู่หลังต้นไม้อันนี้ เวลาเราเก็บเนี่ยเราจะได้เงิน500นะครับสำหรับคนที่จะมาเก็บ เจ้าซูชินี้แต่ผมเนี่ยได้ไปแล้ว คือมันเก็บได้ครั้งเดียวนะ มีตรงป้ายนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราเก็บได้เนี่ยแต่มันเก็บได้เปล่าไม่รู้อะป้ายเนี้ย นี่เก็บได้นี่ไงแต่ผมก็ได้ไปแล้วเหมือนกันนะครับ มีป้ายมีต้นไม้กับป้ายนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่อยู่ ด้านหลังด้านหลังต้นไม้ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่สามารถเก็บได้แต่ว่าสงสัยเข้าทางนี้ไม่ได้โอเคออมนะครับนี่มีอีกหนึ่งอันนะ หมุนหมุนดูหน่อยนะครับบางทีมันอาจจะต้องหมุนมุมต้องอะไรเงี้ยแต่ทำไมผมเก็บไม่ได้วะอันนี้ นี่ต้องเก็บจากตรงนี้นี่ไงได้มาอีก500นะครับ Easter egg ซูชิ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดพิเศษที่ค่อนข้างจะหายากแต่ว่ายังมีอยู่ผมก็จะพาไปเก็บกันให้หมดเลยนะ <laughs> จะได้ไม่เสียของนะครับ ก็คือตรงนี้นี่บ่อปลานี่นะครับจะมีซูชิซ่อนอยู่อีกหนึ่งอันเหมือนกันเป็นซูชิของฮาโลวีนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะเจ้าพวกซูชิพิเศษพวกนี้รู้แค่ว่าบางอันเนี่ยมันให้ตังค์นะครับ500ส่วนไออันอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันได้อะไรกันแน่เอาล่ะเราไปประลองยุทธดูความโชคดีกันต่อเลยดีกว่า มาเลยแม่สาวน้อยอันแปน <laughs> อันปังเธอเสร็จฉันแน่อย่าครับอย่ามั่นใจเกมนี้เน้นที่โชคลาภและดวงเท่านั้นเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าเราเนี่ยจะตายในรอบไหนนะครับ อุปกรณ์สำหรับการใช้ก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมให้เราเนี่ยสามารถใส่วาซาบิได้เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นการป้องกันแอนติโดตคือถ้าเราไม่มั่นใจว่านั่นไงเรียบร้อย <laughs> แตกสลายเลย <laughs> รู้เรื่อง แหลกเป็นชิ้นๆโดนตั้งแต่ช็อตแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายอมจ่ายตังค์เราก็จะเก็บ stack ไว้ได้แต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรนะมี starter pack ด้วยนะครับ <laughs> เรียกว่าใครไม่รู้กินแต่ว่าก็มีให้นะครับ99 Robux คุณจะได้รับช็อกโกแลตซูชินะซูชิที่โปะช็อกโกแลตไว้ข้างบนมันปกติคนก็กินข้าวกับช็อกโกแลตกันหรืออย่างไรไม่รู้นะครับแถมยังได้ตะเกียบสำหรับการหนีบเป็นช็อกโกแลต stick ช็อกโกแลต chopstick นะครับ เฮ้ยสาวน้อย ไม่ทันแล้ว ถ้างั้นเราไปตรงนู้นดีกว่าเราหาคู่เล่นไปเรื่อยๆครับ โอ้โหใส่แว่นซะด้วยแปลว่าต้องมั่นใจ ตรงกลางเนี่ยพื้นที่ตรงกลางอุ้ยนี่ไงช็อกโกแลตซูชิ อันนี้ของจริง มีคนจัดไปแล้วครับ99 Robux สมแล้วที่เป็นไฮโซ ใส่แว่นแบบนี้ไฮโซแน่นอนครับสายไฮโซเขายอมจ่ายตังค์ซื้อซูชิช็อกโกแลตของแท้มาแล้ว เราก็ขอร่วมวงกินด้วยแล้วกันกินฟรีอันนี้เรียกกินฟรี ไม่ต้องจ่ายแต่ได้กินได้นะครับขโมยเขากินเอาในโต๊ะเวลาแข่งเนี่ย รอมาเมื่อไหร่เราจะโชคดีอะ เพิ่งจะชิ้นที่2เองรีบไปไหนครับเนี่ย โอ้ยยังกินไม่หนำใจเลยทำไมวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอกินอีกขอกินอีก ช็อกโกแลตซูชิไม่ใช่ว่าจะได้เจอง่ายๆนะครับน้อยคนที่จะยอมจ่าย เอ้าช็อกโกแลตซูชิผมไปไหนอะทำไมกลายเป็นหมีไปแล้วอะ อุ้ยแต่ก็ดีนะ โอ้โหคนนี้เขาเก็บหมดเลยอะ อุ้ยนี่เขาสายตัวจริงครับ ตัวจริงเรื่องการมีซูชิ limited ของผมมีแต่ตะเกียบ limited <laughs> ไม่มีซูชิ limited ไม่เป็นไรเรามากินของคนอื่นเอาซูชิที่มีหมีแปะอยู่ข้างบนคล้ายๆลีลาคุมะ แต่ก็ไม่เชิงลีลาคุมะนะครับก็น่ารักใช้ได้อยู่นะเนี่ย ผมขอกินซูชิหมีของคุณนะครับ มันน่าอร่อยมาก ผมทนไม่ได้เลยเห็นแล้วรู้สึกทนไม่ได้ข้างหน้าคุณเนี่ยใช่หรือเปล่าเอ้ยรอดว่ะ คุณจะพลาดพลังหรือเปล่า โอ้โหกินแต่ซูชิตัวเองแบบนี้งั้นเราต้อง จัดการครับผมซัดให้หมดซัดให้หมดมันน่ากินมาก กุ้งเราไม่กินเลยนะครับกุ้งเราไม่แตะเลยเรียบร้อยเขาโดนไปแล้วอ่ะเขากินของตัวเองเหรอหรือยังไงอ่ะเฮ้ยทำไมคุณหนีผมอ่ะ ผมกำลังอร่อยกับซูชิ limited เลยเนี่ยซูชิที่ต้องจ่ายตังค์อ่ะเป็น VIP เลยนะถึงจะได้ รีกลับมาอีกแล้วครับเห็นไหมมันเก็บเร็วมากเลยนะสำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ไม่มีคนนั่งเล่นด้วยสักทีหรือยังหาคู่ที่ถูกใจไม่ได้นะครับก็สามารถที่จะโยกมาเก็บ เยนบนซูชิลอยฟ้าตรงนี้ได้ไม่ใช่ซูชิสายพานแต่เป็นซูชิลอยฟ้าเลยนะครับกินแล้วอร่อยขึ้นไปถึงสวรรค์ เก็บเงินตรงนี้ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับ แค่อาศัยทักษะนิดนึงแต่ถ้าเกิดเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยก็เรียกว่าแทบไม่มีอะไรต้องกังวลเลยแป๊บเดียวเท่านั้นเราก็สามารถที่จะซิ่งเพื่อที่จะ เอาเงินจำนวนมหาศาลมาได้แล้วขอเก็บเยนข้างหลังหน่อยนะ มานั่งร่วมโต๊ะกันดีกว่า เรามีดีอย่างเดียวคือเรามีตะเกียบ Limited Edition นะครับมาโชว์อุ้ย ซูชิกลับมาอีกแล้วเป็นไงอ่ะโอ้โหอันนี้คือได้กินซูชิ Limited เพียบเลยนะ สุดยอดเลยครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะโชคดีขนาดนี้ได้กินซูชิ Limited 3 อันติด คุปะเอ้ยซูชิแตงกวากับป่าแน่นอนสีอย่างนี้ตรงกลางน่าจะเป็นไข่หรือเปล่า น่าจะเป็น วิเขาข้ามอ่ะเขา skip ไข่หวานไข่หวานแน่นอนไข่ม้วนนะครับ อ้าว <laughs> เดี๋ยว คุณจะกินของตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ผมเพิ่งได้กินแป๊บเดียวเองอ่ะทำไมพวกคุณห่วงซูชิจังเลยอ่ะ เนี่ยแล้วมันก็กลับมาเป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมพื้นฐานอีกแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเรามีอะไรก็กินอันนั้นครับอย่าไปเรื่องเยอะ อย่างน้อยเราก็ได้กินซูชิเวอร์ชั่นพิเศษตั้ง3อันละ กินตรงหน้าเลยนี่ส่วนมากเขาไม่ค่อยบีบใส่หน้าตัวเองหรอก เขาเน้น play safe กันอย่างแน่นอน เฮ้ยคุณกินกุ้งอ่ะคุณกินจุ้งของผมอย่างนั้นเหรอ ผมก็ต้องกินจุ้งตัวเองคืนบ้างสิ ใครจะไปยอมแพ้กัน มาเลยดีกว่า นี่แน่ เอ้ยยังปลอดภัยยังปลอดภัย เอาแล้วเขาเริ่มกดดันแล้วครับ เราก็เริ่มกดดันไม่แพ้กันนะฮะ นี่ยังดวงดีอยู่ยังดวงดีอยู่ มีแค่ดวงเท่านั้นที่ช่วยเราได้นะครับจังหวะนี้ กินอันนี้ดีกว่า ไอ้ยายังรอดอยู่ไม่โดนวาซาบิอ่ะ คนมันยังคอแข็งอยู่คอแข็งอยู่ไม่โดนวาซาบินะครับนั่นเรียบร้อย <laughs> พูดปุ๊บตายเลยเอื้อ อร่อยกันไปเลยทีเดียวโอ้ เสร็จโจรเลยพอได้2 stack ปุ๊บไปต่อไม่ได้ละไอ้เรามา นั่งกับคนแลบลิ้นดีกว่าแลบลิ้นปลิ้นตาอย่างนี้ โอ้โห ซูชิ limited อีกแล้วข้าวส่องแสงเลยทำไมวันนี้ผมโชคดีจังเลยอ่ะ ออกรายการแล้วผมโชคดีจัดเลยครับอย่างนี้เราต้องกินซูชิดอกกุหลาบของเขาซะแล้ว ข้าวมันเรืองแสงมากเลยอ่ะมันแบบว่าแสบลูกตาสุดๆเอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้กินหลายคำแล้ววะ ความอร่อยของเรายังไม่จบลงครับ อุ้ยโอ้โห เขาได้เรืองแสงด้วยอร่อยขออร่อยเพิ่มอีกขออร่อยเพิ่มอีกนี่ อันนี้อ่ะอันนี้ก็ได้ สุดยอดไปเลยครับ เราได้กินซูชิ limited ถึง3รูปแบบด้วยกัน4แล้วมั้งจังหวะนี้อันนี้แบบที่4แล้วนะฮะ ซูชิ limited แต่ข้าวอย่างนี้มันไม่แสบตาเลยเนี่ยกินเข้าไปกระเพาะเราจะสว่างออกมา <laughs> นอนตอนกลางคืนกลายเป็นหลอดไฟไหมเนี่ย เฮ้ยซัดได้หมดเลยอ่ะของเขาอร่อยจริง คืนนี้ผมสว่างทั้งคืนแน่นอน เฮ้ยยังรอดอยู่แฮะ ไอชิ้นที่5นั่นน่ะเขาไม่แตะเลยครับอุ้ยเขากินแล้วอ่ะโอ้นึกว่าไม่แตะ งั้นเราต้องนั่นแหละเหมารวม เหมารวบ <laughs> เขาน่าจะไม่ใส่ไว้ที่ของตัวเองเว้ยจริงๆปกตินะปกติจะไม่ใส่แต่ถ้าเขาไม่กินเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ ถ้าเขาเลือกไม่กินนะเขาข้ามด้วยนะอันนี้ ถ้าเขาเลือกข้ามงั้นเรากินครับ เขาไม่กินแปลว่าเขาใส่ไว้แน่นอนเลยจังหวะนะไม่ใช่แฮะโถ่เอ้ยนึกว่าใส่ไว้เอาติมา มันต้องอย่างนี้สิ เอาละสิเขายัดอยู่หน้าผมปะวะ เฮ้ย คุณกินอย่างนี้ คุณอาจจะหลอกผมก็ได้ปะ อัดจืยเรียบร้อย <laughs> เขากินของตัวเองอีกแล้วปะเนี่ย ทำไมคุณกินซูชิของตัวเองให้ตายเพื่ออะไรครับเนี่ยยอมแพ้ผมแล้วเหรอ โอ้โหมันกำลังอร่อยเลยนะทำไมถึงได้ตัดโอกาสจังหวะความอร่อยของเราแบบนี้ เฮ้ยพ่อหนุ่มมากินด้วยกันดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราเลือกแต่สาวๆไม่เราไม่แบ่งแยกนะครับ เราไม่แบ่งชนชั้น แต่พ่อหนุ่มนายเป็นซูชิแบบเวอร์ชั่น กิ๊กก๊อกมากเลยแต่ไม่ได้เดี๋ยวไปดูถูกความชอบของคนอื่น <laughs> เดี๋ยว คือเอา อะไรวะตายไวแท้ ทำไมไปเร็วจัง รีบร้อนอะไรขนาดนั้นเอ้ยมา3แล้วใส่อีก1ดีครับ เฮ้ยเราไปแย่งที่เขาปะเนี่ย ผมไปแย่งที่เขาแน่เลยแต่ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรากินก่อนแล้วครับ เราเห็นแล้วเราต้องร่วมวงโอ้โหอันนี้ ซูชิมากหน้าหลายตาใส่สักหน่อยแล้วกันเรียกว่าเพิ่มเติมความเสี่ยงเพิ่มเติมความเสี่ยง <laughs> บีบเพิ่มเข้าไป1อันครับ แต่ว่าชีวิตเราจะอยู่รอดไปได้นานขนาดไหนก็ ต้องดูกัน อย่างน้อยเพื่อนเรา play safe ไปละถ้างั้นเราเก็บอีกมุมหนึ่งไอ้ play safe แบบ double ฝ่ายตรงข้ามเขาจะยังไงดี จะเลือกยังไงดี กินปลาดิบแฮะ เขาแอบใส่พิษไว้ในปลาดิบ1ตัวนะ ส่วนของผมเนี่ยใส่ไว้ในซูชิกุ้งของตัวเองนะครับที่อยู่โต๊ะฝั่งตรงข้าม2อัน เอาละครับเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวเชียว ออกไปเลย <laughs> เอ้าอย่างนี้เรียกว่าเดือดร้อนเลยนะ เพื่อนอีกคนนึงเดือดร้อนเลยนะถ้าคุณหนีไปอย่างเงี้ย ยกเว้นว่าฝั่งผมจะแบบตายคู่อ่ะ กินดิ ไอ้เอาละสิเดือดร้อนละเดือดร้อน <laughs> เดือดร้อนบีเบล <laughs> บีเบลหน้าแบลซะด้วยต้องพยายามสู้ชีวิตด้วยตัวคนเดียวนะครับ ผมไม่อยากกินปลาดิบเลยอ่ะ ถ้างั้นผมไม่กินปลาดิบดีกว่าแบ่งเว้นปลาดิบไว้ให้เขา นี่ตัวคนเดียวก็สู้สุดใจ ข้ามเลยเหรอ ไอ้ นะผมปลอดภัยมา skip อีกแล้วเธอช่วยฉันกินน้อย ไอ้ฉันเสี่ยงคนเดียวแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกัน ตึ๊ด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 เขากินปลาไปแล้วทั้งนั้นเรากินอันนี้แล้วกัน เฮ้ยยังรอดอยู่แฮะแม่ มันเริ่มล่อยหลอเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ตัดสินใจอย่างไรไอ้ รอดอยู่ทั้งนั้นขออันนี้ ยังได้ยังได้6 เยนคำละ6 เยนครับ กินแล้วได้ตังค์ด้วย38อ้าว เย่แล้วเพื่อนเราสลายไปแล้ว1ศพอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่านับรวมถ้าเขาไม่ได้บีบเพิ่มเนี่ยเท่ากับว่าอันที่เหลือคือเรากินแบบ safety ปลอดภัยไร้กังวลเลยนะยกเว้นเขาบีบเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะ อันนี้คือตอนนี้เราปลอดภัยความปลอดภัยอยู่ที่เราเลยนะครับความปลอดภัยอยู่ที่เราแบบเน้นๆเลย เรากดดันเขาเพิ่มดีกว่าด้วยการกินฝั่งตัวเอง <laughs> มันจะไล่เข้าไปหาเธอเรื่อยๆแล้วนะแม่สาวน้อย กินสิอ่ะโจ้เขาบีบไว้เพิ่มจริงๆด้วยรู้เรื่องสิครับ นี่สุดท้ายเราก็แพ้เห็นไหมบอกแล้วว่า อะไรไม่สำคัญเท่า <laughs> ดวงควรจะดีหรือไม่ดีนี่สำคัญกันที่นั้นเลยนะครับวัดกันตรงนั้นเลยตึ๊ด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 เฮ้ยได้ตะเกียบ legendary ออกช่องอีก flamingo chopstick <laughs> สุดยอดเลยเราได้ตะเกียบมาเพิ่มใหม่อีกแล้วครับ flamingo stick อ่ะดูดิดูความมุ้งมิ้งของมันครับ หัวนกฟลามิงโก้สีชมพูกลมๆ ปลายลงมาโอ้ได้นะเนี่ยปักอยู่บนข้าวนี่ก็คือเหมือนนกฟลามิงโก้ที่ยืนอยู่บนข้าวเลยอ่ะ มันจะแหลมเกินไปแล้ว limited only available อ๋ออันนี้ไม้ยูนิคอร์นไม้ยูนิคอร์นวู้ฮู้แม่ได้ตะเกียบระดับ legend <laughs> มีทั้ง secret มีทั้ง legend อันนี้เรียกว่าตัวตึงจริงตัวตึงของวงการกินซูชิ พอผมกินอันนี้แล้วผมก็อยากกินแบบ พวกบุฟเฟ่ซูชิเลยนะครับนึกถึงพวกแบบ ไม่ต้องชั้นเลิศมากนะอย่างที่ผมเคยกินเนี่ยก็คือฮอตพอตนะครับเขาจะมีโซนซูชิปกติเนี่ยเวลาไปกินกับคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณแม่เขาก็จะกินซูชิตรงโซนนั้นแหละที่เป็นโซนบุฟเฟ่ซูชินะครับอย่างน้อยเนี่ย ครั้งหนึ่งที่กินเนี่ยก็จะต้องมี10ชิ้นละ ซึ่งพอผมมาเล่นเกมนี้นั่งกินซูชิเยอะๆเข้ามันก็รู้สึกอยากกินบุฟเฟ่ซูชิบ้างเหมือนกันนะบางที เกมกับภาพที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในสื่อที่จะชักชวนให้เราเนี่ยเสียผู้เสียคนเสียตังค์นะ ไม่ถึงขั้นเสียคนนะครับอันนี้เรียกว่าเสียตังค์อย่างเดียว เพราะว่าเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือสารเสพติดใดๆนะครับในเกมนี้ไม่มีทางที่จะทำให้เราสูญเสียไปได้ <laughs> มากกว่าเงินในเกมอย่างแน่นอนถ้าเราใจแข็งพอนะแต่ถ้าเราใจไม่แข็งพอเราก็จะโดน bundle limited พิเศษนะครับซูชิที่กำลังลอยอยู่เรียกว่าหลอกล่อให้เราเข้าไปกินโอ้โหอันนี้กุ้งทั้งโต๊ะเลยแปลว่า ความต้องการของเราความชอบของเราเหมือนกันแน่นอนถ้างั้นเรามาเสี่ยงดวงกันดีกว่าว่าใครจะไปก่อน สักหน่อยนะสักเกมหนึ่งสักเกมหนึ่ง58 เยน ใส่เข้ามาแล้วสีทองคำของเรา หน้าตาเธอดูไม่รับแขกเลย แน่ใจนะโอ้โห double ทองคำครับ แน่ใจนะว่าเธอมีความสุขที่ได้กินทำไมหน้าเธอไม่รับแขกเลยอะดูโมโหมากเลยนะ เครียดจากงานมาหรือเปล่าครับถ้าเครียดจากงานมาสามารถที่จะมาระบายกับผมได้นะด้วยการกินซูชิ นั่นแหละอ้าว ตาย ตุยไปแล้ว ตุยไปแล้วอ่ะเสียใจด้วยนะจ๊ะสาวน้อย เธอพลาดเสียแล้วล่ะ ชัยชนะตกเป็นของผมคนนี้แล้ว เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับที่เราจะสามารถไปพักผ่อนกันได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณต่อพี่น้องผมเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของช่องเรานะฮะเพราะว่าคุณเดี๋ยวได้กลายเป็นคนสำคัญอีกหนึ่งคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะจะได้เอาไปติดตามดูคลิปเกมที่ทางช่องของเราเนี่ยจะอัพให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกวันเลยนะครับใช้ชีวิตได้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะอย่าลืมทำ Daily Quest ที่ได้รับจากผู้คนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะจะได้มีความสุขทั่วๆกันแล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe นะครับ bye bye ครับผมหามุมนิดนึงหามุมนิดนึงโชว์ให้เห็นโชว์ให้เห็นว่าเรามีนะเรามีของเรามีของดีอันน่นั่นแหละเดี๋ยวก่อนยกขึ้นมายกขึ้นมา ต้องยกต้องยกจังหวะนี้ โอ้ย ปรับ ตั้งมุมยากจัด นิดนึงนะ โอเคนี่แหละผมว่าแต่ก็คงไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่า <laughs> น่าจะไปโชว์ที่ตอนเล่นจริงมากกว่านะครับ เอาล่ะได้เวลาไปละ bye bye ครับผม